สวัสดีครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ สำหรับในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการ ลบเบอร์ในส่วนของบัญชี Google ของเรากันนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของ แอปพลิเคชัน Google บนมือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านไปที่ส่วนของการตั้งค่าในแอปพลิเคชัน Google ของเรากันนะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกในส่วนของการตั้งค่ากันไปโลดครับ หลังจากคลิกส่วนของการตั้งค่าแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา ตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่า จัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ ที่อยู่ด้านล่างอีเมลกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งอยู่ประมาณแท็บที่ 2 กันนะครับ ก็สังเกตตามที่ลูกศรชี้แล้วก็เลื่อนหาในส่วนของแท็บข้อมูลส่วนบุคคลกันได้เลยครับ หลังจากที่เราเลื่อนมาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของข้อมูลส่วนบุคคลกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลื่อนหาในส่วนของแท็บเมนูที่เขียน โทรศัพท์กันนะครับ ที่เป็นเบอร์ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของ เบอร์โทรศัพท์กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าหมายเลขโทรศัพท์กันนะครับ โดยที่เบอร์ที่ผูกกับหมายเลขโทรศัพท์ที่ผูกกับ Google นี้ผมจะมีอยู่ 4 เบอร์กันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของ โทรศัพท์กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาในส่วนของหมายเลขโทรศัพท์กันนะครับ อันนี้หน้านี้ก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าจะแก้ไขหรือว่าจะลบนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะแนะนำในส่วนของการ ลบนะครับ ที่เป็นถังขยะนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกลบในส่วนของเบอร์โทรศัพท์กันได้เลยนะครับ หลังจาก คลิกแล้วนะครับในส่วนของขั้นตอนถัดมานะครับ ก็ในส่วนของระบบก็จะสอบถามในส่วนของยืนยันตัวตนของเรากันนะครับ ก็ให้ทำการใส่ในส่วนของรหัสผ่านบัญชี Google ของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ในส่วนของรหัสผ่านบัญชี Google ของเรากันแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า ถัดไปซึ่งอยู่ด้านล่าง รหัสผ่านของเรากันได้เลยนะครับ ก็ให้ทำการคลิกถัดไปกันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกกันเสร็จเรียบร้อยครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะสอบถามเราขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของนำหมายเลขโทรศัพท์ออก ซึ่งอยู่ใน pop-up นะครับ ก็ให้ทำการคลิกกันเข้าไปได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการเอาหมายเลขโทรศัพท์ทั้งหมดออกจาก ที่ผูกกับ Google ก็เอาออกหมดเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะพามาตรวจสอบกันนะครับ ในหน้าของ ข้อมูลส่วนบุคคลกันนะครับ ตรงโทรศัพท์นะครับ ก็จะสังเกตนะครับว่าก็จะไม่มีในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการลบเบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่ผูกกับบัญชี Google ของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ